เริ่มแล้วนะครับงานสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรและงานมหาสงกรานต์จังหวัดอุดรธานีกับกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระส่งน้ำพระพุทธอภัยมงคลสมังคีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุนะครับและก่อเจดีย์ทรายพร้อมอุโมงค์น้ำสตรีทฟู้ดครับ ที่บริเวณลานพิธีสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดงานมหาสงกรานต์อุดรธานีสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรธานีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานครื้นเครงนางรำ ห้าร้อยสี่สิบห้า คนร่วมแสดงรำมหาสงกรานต์ที่แสดงถึงมนต์เสน่ห์ของการร่ายรำที่อ่อนช้อยสวยงามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานีครับ
สำหรับงานสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรค่ะเกิดจากแนวคิดการเล่นน้ำที่มีสีสันของสีดอกจานหรือว่าดอกทองกวาวสีของดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานีคือสีแสดหรือว่าสีส้มนะคะด้วยการที่ทำให้ทั้งเมืองเต็มไปด้วยสีสันให้พี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีค่ะสวมใส่เสื้อสีดอกจานออกมาร่วมงานประเพณีที่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองสนุกสนานกับกิจกรรมการเล่นน้ำที่หนองประจักษ์รวมไปถึงการจัดระเบียบการเล่นน้ำบนถนนอดุลเดชนะคะและพลพิสัยวันแรกค่ะมีกิจกรรมขบวนแห่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จาก ยี่สิบ อำเภอขบวนรถบุพชาติอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ยี่สิบ อำเภอตามถนนนะคะแล้วก็เข้าสู่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองซึ่งเป็นบริเวณจัดงานต่อด้วยการอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ยี่สิบ อำเภอประดิษฐานที่บริเวณเวทีกลางงานทุ่งศรีเมืองมีการแสดงฟ้อนรำที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานีภายใต้แนวคิดสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรซึ่งมีนางรำเครือข่ายนาฏศิลป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สามร้อยเก้าสิบห้า คนรวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบห้า คนค่ะมีการรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนกิจกรรมก่อเจดีย์ทราย ยี่สิบ อำเภอการละเล่นอุโมงค์น้ำตลอด สาม วันในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้นะคะมีโซนจำหน่ายอาหารโซนการแสดงคอนเสิร์ตศิลปินนักร้องและหมอลำลูกทุ่งที่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองโซนบีก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุดรธานีและนักท่องเที่ยวนะคะร่วมใส่เสื้อสีดอกจานไปเล่นสาดน้ำกันทั้งเมืองที่อุดรธานีค่ะ
ครับแล้วจาก การ จัดงานนะครับหนึ่งความประทับใจเลยก็คือการ
ค่ะ
นำพระพุทธรูปนะครับศักดิ์สิทธิ์จากทุกชุมชนเนี่ยมาประดิษฐานไว้ณที่เดียวกันให้กับทางประชาชนเนี่ยได้ไปรดน้ำก็คือสะดวกกับเราด้วยไปที่เดียวเนี่ยรดน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ได้จากทุกพื้นที่เลย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ที่อุดรธานีผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศของการจัดงานสงกรานต์ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ